สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ไปครับเข้าเกมกันดีกว่านะครับ โอเคครับจากเมื่อ เมื่อวานใช่ไหมครับที่เราบวกตีบวกไปนะครับเอ้ย ผมก็ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนี่หว่า <laughs> ลืมนะครับโอเคเดี๋ยวผมลงคลิปก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนมาต่อกันดีกว่านะครับ เฮ้ยหัวออกนะครับผมโอเคเอาแค่อันเดียวพอ เราไปดู ตอนนี้ที่เราเหลือนะครับ เหลือเบรกชิ้นเดียวนะครับ แต่เบรกน่าจะ มีคนซื้อไปแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ไม่มี เบรกนะฮะ พวงมาลัยเราก็ขายไปแล้วนะครับ ก็ขายไปใน และเครื่องด้วยนะครับเพราะเครื่อง ก็คือมี อาร์ เอ็ม อยากลองนะผมก็เลยขายให้ไปก่อนนะครับนี่ฮะเราก็ขายเป็น พวงมาลัยนะครับกับ อะไรอะไรพวงมาลัยกับเครื่อง สองจุดเก้า นะครับ ก็เครื่อง สองจุดเก้า อยู่ที่ห้าร้อยบาทครับแล้วก็พวงมาลัยอยู่ที่เก้าสิบบาท ก็ขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็บิงได้จากเศษทองคำนะครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับแล้วเมื่อวาน เรารี สี่ร้อย เอ็ม นะครับก็ตกอยู่ที่ เท่าไหร่แปดร้อยบาทนะครับเรทสอง เยอะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูสถานการณ์กันต่อ อ่าเราจะมีท่อ N อยู่นะครับ ก็ดูราคาท่อ N ว่ามีใคร ลงขายหรือยังนะฮะท่อ N ท่อ N มีแล้วนะฮะนี่หนึ่งชิ้นนะฮะสามแสน สามแสน เราซื้อยูด้วย เดียวเลยนะฮะ ไข่มุกดำ
ฉันก็เป็นอย่างที่เป็น อย่างที่เป็นแบบเดิมนั่นแหละ ไม่เห็นต้องแค่ใครใคร แต่แล้วเมื่อถึงวันวันหนึ่ง วันที่มีเธอนั้นเดินเข้ามาจึงได้รู้ว่า วันนี้ฉันจึงเข้าใจ อยากจะเดินเคียงข้างเธอทั้งนั้นคงไม่ใช่ฝันและคิดไปไกลไม่ว่าอะไรเพื่อเธอทั้งนั้น
มาฮะวิ่งท่อเอ็นกันดีกว่านะครับ
ขอเพียงได้อยู่กับเธอนั่งมองท้องฟ้า
โอ้
ลมฝนนั้นหนาวเท่าไรไม่หวั่น ไม่ว่าสิ่งใดเพียงเธอเท่านั้น
โอ้โหนิดเดียว ได้ปะ ไม่ได้เลย ไข่มุกดำแปดล้านนะฮะซื้อไปเลยแล้วกันนะฮะ
เคยมีคนบอกว่ามือ ไหนก็ตัวฉัน
เรียบร้อย เอ้ามันได้เลยนี่หว่าผมลืมดูนะช่างมัน โอ้
ยังไง
<laughs> รับทรัพย์ไปดิครับ
เคยมีใคร
นี่อันนี้ก็รับทรัพย์ไปฮะของเมื่อวานนะครับ
ฉันทนรับไม่ได้ ทนไม่ได้ แต่วันนี้ฉันจะเปลี่ยนไป เพราะอยากจะเดินเคียงข้างเธอเท่านั้นคงไม่ใช่ฝันและคิดไปไกล ไม่ว่าอะไรเพื่อเธอทั้งนั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอนั่งมองท้องฟ้า ลมฝนนั้นหนาวเท่าไรไม่หวั่นไม่ว่าสิ่งใดเพียงเธอเท่านั้น
ว่า ท่อ สุดแล้วล่ะหมดแล้วนะเฮ้ยมีท่อนี้อยู่ท่ออะไรอันเนี้ยดูดิ ที่ผมเห็นแบบ ห้าท่อเอ็นนะครับพอดีเป๊ะ
อยากจะเดินเคียงข้างเธอเท่านั้นคงไม่ใช่ฝันและคิดไปไกล ไม่ว่าอะไรเพื่อเธอทั้งนั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอนั่งมอง
นี่ไงท่อเอ็น
ลมฝนนั้นหนาวเท่าไรไม่หวั่นไม่ว่าสิ่งใดเพียงเธอเท่านั้น
ไปครับไปซิ่งกันดีกว่า วันนี้มันวิ่งจียงนะทุกคน ใบบิงร้อยแปดห้า โอเค มาวิ่งสักสามรอบ มาทำคลิปสักแป๊บนะฮะ ไป let's go ผมยังไม่เล่นตัวฟรีเลย คืนนี้น่าจะเล่นตัวฟรีแล้ว ตัวหลักพักบ้างนะครับ ตัวฟรีเหงานะฮะ ตัวฟรีไม่ไม่ได้ออนเลย อ๋อเราก็มี quest รายวันด้วยนะครับ อย่าลืมไปรับนะทุกคน นี่สิบแปด เมื่อวานผมก็ลืมรับตัวฟรีเลยนะ ผมไปรับด้วยตัวหลักนะครับ โอ้ โอ้ เอ้า ไปผิดทาง เป็นไงครับทุกคนโอ้สุดยอด โอ้โหโคตรเท่เลยครับตุนทำดูแล้ว โอ้ยกล้อ รถอะไรแรงๆนะครับ ถ้าเราเก็บไว้ก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสามเก้าต้นๆนะฮะ เราปลดสี่ร้อยนี่เราจะเป็นไทยแล้วนะ ว้าโอ้โหสุดจัดเลยนะโอ้โห วัยรุ่นคิงคอง มันเรียกว่าคิงดองนะ โอเค ในกลุ่ม รับใบบิงท่อร้อยแปดห้าอยู่ ร้อยแปดห้าอยู่ หนึ่งจุดห้าเลยนะทุกคน ไปดูไอ้ใบบิงท่อร้อยจุดห้า ร้อยจุดห้าอยู่สิงโต อยู่เงียบงันปะผมก็จำไม่ได้ปะ เงียบงันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบงันเปล่าวะ เงียบงันเงียบงันเงียบงันหรือเปล่านะครับ เงียบงัน ไอ้ต้นรัก ไปไปวิ่งเงียบงันนะ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะ ไปทุกคนเขารับสิบใบเลยนะทุกคน <laughs> ไปฮะ โดนฟามิงโก้รับสิบใบเลยนะก็ที่ซื้อเครื่องผมไปนะครับแต่เหมือนว่าได้ อะไรนะใบบิงโก เฮ้ยไม่ใช่ดิได้ท่อแล้วแบตห้าบิงได้สี่ได้ได้สี่ท่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจได้เยอะยังวะผมได้ท่อเอง แต่เขาตีไปเยอะนะเขาตีไปสี่พันกว่าเลยนะครับแต่ผมตีไปแค่สองพันสาม สิงโตก็หลงลืมแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งสักตานะฮะดูดิมันก็ออกนะผมว่ามันก็ออกง่ายนะ เฮ้ยโลโก้เท่เลยว่ะโหอย่างจับ ว้าวอย่างเท่ครับ ฮาเดส อ้าวยังไม่ถึง อิ หนึ่ง บิงนี่เก็บไว้อ่าเลนแรงเลยพอดี อ่าขายก่อนได้เปรียบ <laughs> โอเคทุกคนประมาณนี้สำหรับใครที่หาบิงโกนะบิงโกไอคุมร้อยห้าสิบนะครับเอ่อนี่ก็จะเป็นคลิปง่ายๆแล้วนะครับคุมร้อยห้าสิบกับคุมร้อยแปดห้านะครับ คุมร้อยห้าสิบไม่ใช่เด็คุมร้อยห้าสิบนะครับ drop บิงโกนะก็จะ drop ตัวสามตัวนี้นะครับ จียงนะครับจียง drop บิงโกธรรมดานะครับต่อไปก็จะเป็นซุงฮวาซุงฮวาจะ drop บิงโก rare นะครับ แล้วต่อมาเงียบมันจะเป็น drop ของ unique นะครับก็จะเป็นคุมร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ท่อร้อยแปดห้านะครับสำหรับใครที่หาอยู่นี่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ไปลองวิ่งกันดูนะครับก็บิงโกก็ลงตลาดขายได้เรื่อยๆนะครับท่อ N ท่อ N ก็มีออกเพราะว่าท่อ N เอาไปลง แอล อี ได้นะครับ สำหรับใครที่หาวิ่งอยู่ก็ไปลองวิ่งกันดูนะฮะ ส่วนอัญมณีก็ขายดีนะไอในเรื่องของคิตตันเนี่ยฮะ แจมๆอยู่นะฮะไปลองดูฮะอัญมณีแจมๆ โอเคครับคลิปนี้ผมขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะฮะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าน่าจะ เอ่อไลฟ์ตอน ตอน น่าจะไลฟ์อีกทีนะครับเดี๋ยว ดูเวลาอีกทีนะครับแล้วก็น่าจะไลฟ์ตัวฟรีนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นตัวฟรีเลยนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม